พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆที่จะบินกลับเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ flight ของเราจะบินไปลอนดอนนะคะ แล้วเราจะต่อเครื่องจากลอนดอนไปฮัมบวร์กค่ะ อยากจะให้ชมเที่ยวนี้เราได้นั่ง business class มีแชมเปญให้นั่งแล้วก็มีเมนูต่างๆให้เลือกมากมาย อาหารน่ากินน่ากิน ดูเมนูแล้วอาหารน่ากินเดี๋ยว พอเขาเสิร์ฟอาหารแล้วเราจะถ่ายให้ชมนะ ว้าวแอร์ไฟ มีรีโมทตรงนี้ นะ อันนี้ปรับที่นงที่นั่ง นี่ต้องปรับตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยหัดปรับว่ามีอะไร นี่ อันนี้ก็คือผ้าห่มดูว่ามันจะมีอะไรให้บ้าง อันนี้ก็หมอนหนุน นี่หมอนใหญ่ มีอะไรบ้าง เรามาดู มีน้ำดื่ม มีหูฟังหูฟัง อันนี้คือเหมือนตู้เย็นนะตู้เย็น เรามาดูว่านี้มีอะไรให้บ้างอ้าวเขาไม่มีรองเท้าให้เหรอมาดูของในนี้ว่ามีอะไรบ้าง
Welcome aboard. We're happy you're flying with us today. As you find your seats, place your larger bags in the overhead bin, wheels first. Please leave your smaller items and jackets with you until we've found space for the larger carry-ons.
ถุงเท้า ปากกา แปรงสีฟัน
Small items may be placed under the seat in front of you.
อันนี้ที่ อุดหู
Just be sure they fit completely under the seat.
ผ้าปิดตา
And folks from the flight deck, your captain speaking. On behalf of the flight deck crew and the cabin crew, we'd like to welcome everybody aboard United Airlines Flight 16 service to London.
นี่คืออะไร ดูว่าคืออะไรไม่รู้
We're finishing up the paperwork, loading the remaining bags.
อ๋อ อันนี้น่าจะ เป็นแบบว่าพวกล้างหน้าเช็ดนงเช็ด
We are currently looking good for an on-time departure.
หน้า
Once we get airborne, it'll be 6 hours and 41 minutes en route. We'll be
Welcome drink ของเขาจะเป็นแชมเปญที่แพงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีเมนูภาษาไทยให้เราเลือกด้วยนะคะ
Entertainment วิดีโอ อันเดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆอุ้ยเสียบหูฟังมันเสียบตรงไหนเนี่ย จะมองใดละจ้าจะฟัง นี่เหรอ ตรงนี้มันเป็นด้วย
เข็มขัดนิรภัยจะมีความแตกต่างจากที่นั่งธรรมดานิดนึงค่ะ ต้องคาดเวลาเครื่องจะขึ้นแล้วก็เครื่องจะลงค่ะ เขาจะแจกผ้าเช็ดมือก่อนที่จะเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มค่ะ เขาจะมีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไวน์กับแชมเปญของที่นี่จะเป็นไวน์และแชมเปญที่แพงมากๆเลยนะคะ เราเสียดายมากๆเลยค่ะที่เราดื่มไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเมาค่ะ เมาเครื่องค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นอาหารที่เราเลือกค่ะ เราเลือกปลาแซลมอนรมควันนะคะ แล้วก็สเต็กค่ะ นี่ก็คือปลาแซลมอนรมควันค่ะ และอันนี้ก็คือสเต็กนะคะ มาพร้อมกับมันฝรั่งบดแล้วก็บรอกโคลีค่ะ มีขนมปังนะคะ มีสลัดค่ะ ของหวานเราเลือกเป็นไอศกรีมนะคะ ราดด้วยซอสคาราเมลค่ะ ถ้วยใหญ่มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆทานไม่หมดเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จก็ได้เวลานอนแล้วค่ะ
เสียดายนะวันนี้รู้สึกว่าเมาเครื่องนิดนึงเสียดายไม่ได้ดื่มแชมเปญดื่มไปแก้วเดียว ไม่กล้าดื่มเยอะ ถ้าดื่มอีกเดี๋ยวกลัวมันเมากว่านี้นะเมาเครื่อง แต่ว่าตอนนี้เรากินยาแก้เมารถเมาเครื่องแล้ว ก็เลยเริ่มจะง่วงแล้วเดี๋ยวจะนอน ขอตัวนอนก่อนนะคะ
ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ เราเลือกเป็นออมเล็ตค่ะ อาหารเช้าเยอะมากเลยค่ะ มีออมเล็ตมันฝรั่งผักขมไส้กรอก โยเกิร์ต ผลไม้ครัวซองค่ะ เครื่องดื่มเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะดื่มอะไรค่ะ เช้านี้ขอดื่มกาแฟค่ะ ดื่มอย่างอื่นไม่ไหวค่ะ เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายมากๆเลยค่ะ นานๆทีนะคะจะได้นั่ง business class จะได้นอนยาวแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nan Travel Space ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ